ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ค่ะ ฉบับนี้เป็นแนวทางฉบับเต็มนะคะ วันนี้เจ๊ให้เด่นที่ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ แล้วก็เป็นชุดตัวเจาะหรือว่าชุด 2 ตัววันนี้นะคะ 38 34 35 36 37 แล้วก็ 39 ค่ะ วันนี้เจ๊ฟันเม็ดเดียว 23 นะคะ แนวทางโดยเจ๊นุกบารมีมหาเฮงค่ะ เม็ดเดียววันนี้ 23 นะคะ เจ๊ให้เด่นที่ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ วันนี้เจ๊ฟันตัวเดียวนะคะ ฟันที่ 3 เด่นที่ 3 แล้วก็เม็ดเดียว 23 ค่ะ เจ๊ปล่อย 2 ฉบับนะคะ อีก 1 ฉบับจะเป็นแนวทางเลขความฝันค่ะ จะเป็นฉบับนี้นะคะ เลขความฝันแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ 136 เจ๊ตัดเล่นให้นะคะ มี 13 16 แล้วก็ 36 ค่ะ ส่วนฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางฉบับเต็มนะคะ ตัวเลขก็เหมือนกันนะคะกับที่แอดมินเขียนให้ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ